อ่ะวันนี้ว่างๆก็เดี๋ยวจะมาปรุงชา นะครับ มาสอนปรุงชา นะมีตัวยาอะไรบ้างที่เราจะชงกินแก้ พวกเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดอะไรพวกเนี้ยก็ลองมาชงกันดูนะครับ นี่คือตัวยาที่เราใส่นะครับ ใบสีเขียวเนี่ย อันนี้เขาเรียกป่าช้าเหงา ป่าช้าเหงานะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรากสามสิบ รากสามสิบ แล้วก็จะมี เห็ดหลินจือนะครับ เห็ดหลินจือนะที่เราใส่ไป นอกนั้นก็จะมี มะตูม มะตูมใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็น สมุนไพรคู่ครัวคนไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นใบกัญชาใส่ลงไป ตัวนี้ก็จะเป็นหญ้าเชียงดานะครับ หญ้าเชียงดา หญ้าหวานหรือว่าหญ้าเชียงดาเนี่ย ไอ้ที่เราใส่หญ้าหวานเนี่ย เพื่อที่จะไป กบรสขมของรากปลาไหลเผือกนะครับ ก็จะมีรากปลาไหลเผือกด้วยนะครับ ที่เราใส่ไป รากปลาไหลเผือก นะ รากปลาไหลเผือกจะมีรสขม เราก็ใส่หญ้าเชียงดาหญ้าหวานไป เพื่อ ที่เราจะได้กินง่ายๆนะ เดี๋ยวลองไปต้มดู
แล้วก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยทั้งตัวเองทั้งครอบครัวนี่
ตอนนี้เราก็ต้มเดือดแล้วนะครับ
ที่เอาเอามาให้ดู
อันนี้คือน้ำสีน้ำของชาที่เราต้ม
ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วย
ส่วนน้ำก็ใส่ไป ประมาณลิตรครึ่งนะครับ ลิตรครึ่ง
ไอ้พวกที่เป็นแก๊ง
หนึ่งจุดห้า ลิตร
บอกด้วยนะว่าเขารู้จักนายตำรวจ
นี่ครับ สีของชาเรา เดี๋ยวเราจะรินใส่แก้วให้ดู
โดยฝ่ายสามีอ้าง
อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ เราจะดูน้ำสีของน้ำชา
ว่าไปคุยกับผู้ชายคนอื่นแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ชีพค่ะของโรงพยาบาลชลบุรีกำลังพยายามปั๊มหัวใจแล้วยื้อชีวิตของนางสาวไพลินอายุยี่สิบ
เห็นไหมครับ อันนี้คือสีของชานะครับ สีสวยงาม
อายุยี่สิบเก้าโดยทางด้านของนางสาวไพลินถูกนายเสถียรสามีนั้นทำร้าย
อ่ะ ตอนนี้เรามาลอง ชาดูครับ ลองรสชาติของชา
ผ่านหน้าบ้านพี่ชายไงเจอพี่ชายหน้าบ้านยกนิ้ว
รสชาติก็จะออก ขมอมหวานนะครับ ถ้าขมก็จะขม รากของปลาไหลเผือกนะครับ ส่วน ตัวที่หวานเนี่ยมันเกิดจากหญ้าเชียงดาหรือว่าหญ้าหวาน มันทำให้ลด ความขมลงไปแล้วก็จะกินได้ง่ายนะครับ ลองทำดูนะครับ กินแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋า